น้องมิ้นมาสาธิตมาสาธิตให้ดูหน่อยเร็ว สาธิตเออสาธิตเอาโหนสิลอลิงไต่เรา เอาโหนโหนโหนได้ได้โหนได้ได้เดี๋ยวจะมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสามกิโลเมตรเอง ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะทำไมต้องจับผม <laughs> เขินน่ะวันนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้กับเมื่อวานนะคะสองวันเนี้ยทำงานแบบไม่ไม่ช้าละทำแบบพอดีเวลา แล้วก็เมื่อวานได้กลับก่อนตั้ง สิบห้า นาทีแน่แต่พอดียุ่งๆ ก็เลยยังไม่ได้มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ยุ่งแต่ก็ยังมีเวลาเล่น TikTok อะเออ <laughs> ช่วงนี้หัดเล่น TikTok อะสนุกดีคลายเครียดด้วยนะคะทุกคน วันนี้ เดี๋ยวแหม่มจะขึ้นไปบนบ้านแล้วก็เอากุญแจรถให้น้องเจมส์เอารถไปต่อทะเบียนทะเบียนรถคันนี้หมดเดือนนี้นะคะ ต้องเอาไปต่อ แล้วทีนี้วันนี้น้องเจมส์เนี่ยหยุดงานพิเศษให้แม่เลยนะคะ เพื่อที่จะขับรถคันนี้ไปต่อทะเบียนให้ ซึ่งแหม่มไม่เคยขับไปต่อเองเลยนะ ลุงทำให้ทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน คือต้องฝึกเรียนรู้เอาไว้ แต่แหม่มเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เคยขับไปเองนะคะ จำได้เมื่อนานหลาย ๆ ปีมาแล้วยี่สิบกว่าปีมาแล้วที่เมืองไทยอ่ะแหม่มทำเองทุกอย่างเหมือนกันนะ เพราะว่าอยู่คนเดียวงานตอนที่ลุงซื้อรถคันแรกให้ก็ ขับไปที่ศูนย์เองได้นะ แต่ที่นี่ไม่เคยทำไงแล้วน้องเจมส์เขาบริการแม่ได้ก็เลย ไม่ใช่ใช้ฟรีๆนะ น้องเจมส์เนี่ยเอารถไปต่อทะเบียนให้ ซึ่งเขาต้องตรวจสภาพรถอะไรก่อนนะคะเขาถึงจะให้ ต่อเนาะ แล้วแม่เนี่ยก็รับอาสาซักผ้ารีดผ้าให้ค่ะ เราเนี่ย แบบ ก็ทำแบบเยอรมันว่านะคะ geben und nehmen นะ ก็คือมีให้แล้วก็มีรับ เราต้องแลกกันไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวแม่มจะให้ดูว่าดูยังไงนะทะเบียนที่นี่ว่าว่าหมดเนาะ นี่นะคะทุกคน แมมอยู่บาเยิร์นนะคะ นี่เป็นสติกเกอร์ของบาเยิร์นนะ Stadt เนิร์นเบิร์กก็คือจังหวัดที่แมมอยู่นะเนิร์นเบิร์กส่วนนี้นะคะที่สำคัญนะเวลาเราจอดตรงริมถนนเนี่ย ถ้าเกิดเขามาตรวจ รถเราเนี่ยนะว่าเออทะเบียนขาดไม่อะไรไหมเนี่ยนะหรือบางทีตำรวจเขาไม่ได้เห็นหรอกแต่มีคนเห็นแล้วแจ้งก็มีนะคะ ของแมมก็คือนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นปีนะคะสองพันยี่สิบสอง อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เป็นเดือนนะคะ เดือนมีนานะเดือนสามเนาะอืม ส่วนอันนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าถามบอกเท่าที่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสอง เดือนสามนะคะ มันขาดก็คือเดือนนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องขับไปที่ทึฟนะคะ เพื่อให้เขาตรวจเช็คสภาพรถว่าโอเคหรือเปล่า รถยังดีอยู่ไหม แล้วเขาก็จะต่อให้อีกนะคะ ก็อาจจะหนึ่งปีสองปี แล้วแต่สภาพของรถเรานะคะ รถของแหม่มคันนี้ก็หลายปีมากๆแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแหม่มจะนับให้ดูว่ากี่ปีละ สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนรถคันนี้ก็สิบสองปีแล้วนะสิบสองปี สิบสองปียังขับดีมากเลยแล้วเราซื้อรถเนี่ย ไม่ได้ซื้อเอาไว้โอ้อวดใครเนาะซื้อเอาไว้ขับ เพราะฉะนั้นเราก็ขับจนขับไม่ได้นะแล้วก็ดูกิโลเมตรนะคะนี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสามกิโลเมตรเองทุกคน เออขับ ไม่ไม่ขับไม่โหดเนาะใช้เขาไม่รุนแรงอะ่ะ ก็คือขับ ขับมือเดียว <laughs> มือเดียว ชอบขับมือเดียว ไม่ใช่เราก็ซื้อมาเราก็เอาไว้ใช้งานแล้วเขาคุณภาพดีมากๆนะคะ คือชอบแบบไม่ได้แบบไม่ได้ชอบว่าเออยี่ห้อเขาดูหรูดูแพงอวดรวยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะคะ ทุกคนดูสิไอ้ จี พี เอส ก็ยังเป็นจอเล็กๆอยู่เลยนะคะ แล้วนี่ก็ที่ใส่ซีดี นี่ก็ที่รับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ จอดอัตโนมัตินะคะ ก็มีปุ่มจอดมีอะไร แล้วก็ทำเบาะให้อุ่นด้วยนะคะ อันนี้ที่ ปุ่มจอดอัตโนมัตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราถอยเข้าซองที่มันแคบๆไม่ได้ เราก็ กดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยเขาก็จะจอดของเขาเองนะคะ แล้วก็มีแอร์นะคะ มีอ๋อนี่ไม่ใช่แอร์ที่ <laughs> มีแอร์นะคะ air condition นะคะ อันนี้ก็เป็นความร้อนความอุ่นในรถนะ เปิดไปเลยถึง ยี่สิบแปด เนาะ อันนี้ก็ปรับอะไรต่างๆนะ ก็ก็มีครบทุกอย่างนะคะ ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเออ จะเปลี่ยนรถดีไหม รถคันนี้ก็เก่ามากแล้ว แล้วทีนี้ คิดไปคิดมาเราจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ เราซื้อมาขับแล้วเขายังขับได้เขายังดีแล้วตอนนี้เราก็ ไม่ได้สมบุกสมบันเหมือนเมื่อก่อนที่เราออกเอ่อต่างประเทศบ่อยนะคะ รถคันไหนที่ออกต่างประเทศบ่อยที่เยอรมันเนี่ยเราจะสังเกตได้ตรงไหนคะ ตรงนี้สติกเกอร์หน้ารถนี่เห็นไหม ไปไหนมาบ้างเมื่อปีไหนนี่จะติดเอาไว้ตรงนี้นะคะ ที่เราซื้อสแตมป์เวลาจะเข้าประเทศต่างๆนะคะ เช่นเราขับจากเยอรมันไปสวิตเซอร์แลนด์ไปออสเตรียต่างๆ เหล่านี้เราต้องซื้อสติกเกอร์นี้นะคะ แล้วก็เอามาแปะแล้วก็ขับเข้าประเทศเขาได้นะคะ ก็คือเหมือนจ่ายภาษีให้เขาแหละเนาะอืม โอเค เดี๋ยวน้องเจมก็เอารถไป ส่งนะคะ แล้วเพื่อนเขาก็ไปรอรับกลับมาอืม ส่วนแม่ก็ขึ้นบ้านไปเมาท์มอยค่ะ วันนี้แหม่ม ไม่มีอะไรทำแหม่มว่างวันนี้แหม่มจะได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ลุงมาขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ลุงปลื้มใจมากไม่คิดว่าแกไม่คิดว่าทุกคนจะอวยพรวันเกิดแกเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้โห ปลื้มใจมากแต่ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อวยพรวันเกิดให้กับลุงแบงค์นะ
Ach so, auch hallo.
Und Dankeschön für Geburtstagwünschen.
Sieben. Jetzt schon, ja.
Ja?
Ja, ja, ja.
Und ลุง hat alles gelesen ลุงอ่านนะคะ คือไม่ใช่ว่าอ่าน คืออ่านให้ลุงฟังนะคะ แล้วลุงก็ได้รับรู้จากทุกๆข้อความที่ทุกคนมีให้นะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Und war fantastisch, was ich von euch gekriegt habe. Es ist sehr, sehr schön. Und ich melde mich nochmal, ja?
โอเค
Okay, gut, ja?
Dankeschön.
Okay, alles Gute.
พูดภาษาไทยลุงขอบคุณครับ
Kap,
ไม่ใช่ครับ ขอบคุณครับ
Grab,
ไม่ไม่ใช่ครับ
weiß ich doch nicht.
ขอบคุณครับ
Dankeschön.
ไม่ใช่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เย้ไหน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 วาดเองเหรออ๋อยอมาวางตรงนี้สิวางตรงนี้สิไปไม่ได้เก็บโต๊ะเลย
เอาวางเลยลูก
นี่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 ไหนดูสิเดี๋ยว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 โอ้ย
วาดหัวใจให้ลุงด้วย
โอ้ย โอ้ยอันไหนของลุงอะลูก อันไหนของลุงอันไหนสองอันเลย
Mhm.
สองอัน
เหรอ โอ้โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้อันนี้ Geburtstag Kuchen Geburtstag Torten
เค้ก
Heute Geburtstag.
กูเกน
เฮียลุงดาวลุงกุ้งลุงลุงลุงกลมลุงกลมลุงกลม เออเออเออมีการแอบมีการแอบด้วยโอ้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 ยมีการแอบด้วย โอ้ยโอ้ย
Was ist los hier? Hm?
โอ้ ลุงโอ้ย
Hm?
โอ้ยอุบาราจงอุบาราจงโอ้
Oi,
ย
da ist Vanessa noch
วันเสาร์ใช่ไหมวันเกิด
ฮะ
gar nicht.
แกนะ
Bist du,
เมื่อวัน เมื่อวันเสาร์ใช่ใช่
bist du Engel? Bist du ein Engelchen?
เอ อ Sag ลุง alles Gute zum Geburtstag
Komm mal her zum Engelchen. Komm mal her. Zeig mal, was hast du Schönes gemacht?
nachträglich
Das war gestern, habe ich Geburtstag gehabt.
Vorgestern.
Vorgestern, ja.
Ja, wie sie war hier, war keine da. Oh, hat sie
Wer, wer ist das?
Geburtstag Torten, Lung.
คู่เข็น
Geburts
War nur Mama.
Geburtstag Torten. So schaut's aus, schau so.
Ach, so schaut's aus.
Eine Torte.
Ja.
War bei
Dann
Badern zu schlecht gespielt.
Ja? Oh, Lung.
an
An
Van, Vanessa, Vanessa,
Mama.
Vanessa.
Vanessa heißt das.
อ๋อ นี่นี่วาดรูปลุงด้วยเหรอเนี่ยเนี่ยนี่รูปลุงเหรอเนี่ย
So.
อ๋อมากิน
Wo ist die Sonne?
Die Sonne ist,
Da.
นะ
Wo?
da ist die große Sonne, ja.
Oh, Sonne.
Weil jetzt ist Tag und nachts ist der Mond. Der Mond ist dann hier.
Oh.
Gibt nur immer einen, einen Mond.
Und dann kommt dahin wieder, ja?
Ui, da ist noch mal einer.
เอามา แปะไว้ตรงนั้นอีกนะโอ้ Sie sagt, das ist Geburtstagtorten und das ist Regenbogen. Und das bist du.
Ja, ach so.
Und wo, und wo ist Vanessa?
Der Kleine da, die hat sich schon hingeschrieben, ja?
หรือว่า
Ja, süß.
Steht, steht schon drauf.
Sehr schön. มันเกี่ยวมันเกี่ยวนี่ <laughs> มันเกี่ยวเด็กนี่ <laughs> ดูดู
Wir gehen beim großen Spielplatz.
มันเกี่ยว พูดไทยสิ ไปไหนนะ
Beim großen Spielplatz.
Ach du schon wieder.
อันนั้นภาษาไทยเหรอ
Ach du schon wieder. Hm?
สนามเด็กเล่นเหรอวะ
<laughs>
Also auch, schau, das ganz große Uhr.
Auch hab sie
Ne?
Ja, zeig mal.
Hast du schon gesehen?
Hast du auch. Siehst du zwölf, eins, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf. Also.
Vom Zweite gezählt.
Warum hat sie nicht zwölf?
Ja.
<laughs>
<laughs> Okay, wir gehen zum Spiel.
อากาศเย็น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาที่สนามเด็กเล่นละพา สาวน้อยวานิซามาเล่น แล้วก็แม่กับป้าก็เล่นได้ด้วยเนาะ
เล่นได้เล่นได้
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราเล่นอะไรได้บ้าง
นี่ไงดอกอันนี้นะพี่นะ
เออ สวยเนาะ
เนี่ย ตั้งเลยเนี่ย
ซากุระเยอรมัน สีชมพูด้วยเนาะ
อันที่สนามเด็กเล่น
ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นที่หมู่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นอ๋อที่ใหญ่หน่อย ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เพราะว่าเขาแข็งแรงมาก แล้วก็มีมุมของเด็กเล็กๆ แล้วก็มุมของเด็กโตตรงนี้นะ นี่แหละเงินภาษีของประชาชนเขาเอามาทำให้แบบนี้เห็นไหม นู่น แล้วก็ตอนเย็นๆแม่ๆก็พาลูกมาเล่น อันนั้นก็เหมือนแบบโหนรูดลงมาบืดไปทางโน้น แล้วตรงนี้เห็นไหมเขามาโรยใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเด็กตกลงมาแล้วก็จะไม่เจ็บ เป็นคล้ายๆเศษไม้อะเรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย แล้วก็แบบเขาเอามาโรยไว้หนามาก เด็กตกก็จะไม่เจ็บ อันนี้ของใหม่ๆอยู่เลย
นั่งนี่นะ
นี่เหรอ ในวันนี้ วานิซ่ามานี่ มาเลยให้ป้าถ่ายคลิปมาเร็ว
ปีนแล้วพี่ ป่าเนี่ย พอเลิกเออเลิกจาก kindergarten แล้วเขาก็เริ่มมาลูกมา เอาไปไหนแล้วสิบอกแล้ว
วันนี้พามาดูสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านเรานะคะ เป็นสนามใหญ่แล้วก็มีของเล่นมากเยอะมาก แล้วก็แข็งแรงนะนี่
แข็งแรง
แล้วเด็กก็มาปีนป่าย
ผู้ใหญ่ก็ขึ้นได้
ใช่ ปีนป่ายออกกำลังนะ ส่วนมากเด็กก็จะมา หลังเลิกเรียนหรือวันหยุดนะ วันนี้แดดดีแต่หนาวอยู่นะ แล้วก็ สไตล์ของคนเยอรมันก็ตอนเย็นๆเวลาพ่อเลิกงานอ่ะ พ่อก็จะพาลูกมาเล่นที่นี่แหละ แล้วแม่ก็จะได้ทำอาหารทำมื้อเย็น ที่ใกล้เวลามื้อเย็นเนี่ยพ่อก็จะพาลูกกลับบ้านแล้วก็ไปทานมื้อเย็นด้วยกัน นี่คือสไตล์คนเยอรมันนะ นี่เด็กก็จะปีนเล่น แล้วเขาก็ไม่กลัวนะ ตกลงมาก็ไม่เจ็บนะเนี่ย เนี่ยมันมีเหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไรอะ เศษไม้หรือไม่รู้เรียกไม่เป็น เนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรแบบเนี้ย จมูกตัน <laughs> นี่นะคะ ผู้ใหญ่ก็ปีนได้นะ คือแข็งแรงมาก โอ้ที่นี่แบบเขาตรวจแล้วตรวจอีกนะ อันนั้นก็สไลเดอร์ อันนี้เป็นของเด็กโต ส่วนเด็กเล็กๆก็ไปแถวโน้น ดูสิ แข็งแรงมากอันนี้ อันนี้ปีนขึ้นไป ไหนป้าลองดูสิ อึ๊บ นี่ แล้วก็ปีนขึ้น นี่ แล้วก็โหน โหนไป โหนไปโน่นไปโน่นไปโน่น คือแบบ รอลิงไต่ราวอ่ะ <laughs> น้องเม้น รอลิงไต่ราว <laughs> น้องเม้นมานั่งเฝ้า ไปไหนแล้วหลานสาวเดี๋ยวเรามานี่อุ้ยอันนี้เป็นนี้ไม่ได้ อันนี้ไม้มันกลิ้งไปกลิ้งมานะ ตกลงมาแล้วฟันหักแล้วทำไง น้องมิ้นลองทำดูสิ มา น้องมิ้นมาสาธิต มาสาธิตให้ดูหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
สาธิต เออ สาธิต เอาโหนสิ รอลิงไต่ราว ลิงไต่ราว
มันจะมัน ได้ไหมเนี่ย
เอาโหน โหนโหนได้ได้โหนได้ได้ เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ เอาน้องมิ้น น้องมิ้นโหนได้ได้ จากนี้เดี๋ยวรายได้คลิปนี้ให้น้องมิ้นหมดเลย เอาเร็ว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 ป้าลงไปถ่ายข้างล่างนี่ไงเอาเอาแล้ว เอาโหนเลย รอลิงไต่ราว เอา เออ โหนมา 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 นี่ วันนี้มาเป็นนางแบบให้ช่องแหม่มกะปิหน่อยเร็ว
นางแบบแล้วเนี่ย
คลิปนี้ให้หมดเลยนะ เอาต่อด้วย ต่อ ต่อด้วยเหล็กอันนี้ ดูสิว่าจะได้สักกี่ห่วง
ตายเลย
เออ เอาตรงนี้
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เอาลองก่อน
น้ำหนักเกิน
ไม่เกี่ยว ลองก่อนเร็ว ยกให้หมดเลยทั้งคลิปเลยนะเนี่ยรายได้คลิปนี้น่ะ เอา เอาไหมเนี่ย
ไม่เอาซะดีกว่าวะ
เอาลอง ลองลองโหนดูเร็ว เออเอาหนึ่ง เอาเบี้ย เอา เอา เอาแหมไม่ได้ เอาเนี้ยนี้ วันนี้เขาเดิน เขาเดินแล้วก็ขึ้นโน่นเนาะ
น้ำหนักเกินฮะ
วันนี้ วันนี้
วันนี้วันนี้
วันนี้มาทำให้ป้าดูหน่อยแล้ว
เฮ้ยดอกอันนี้สวยอ่ะ
วันนี้ เออ เหมือนหนอน นี่วันนี้โหนอันไหน นี่นี่วันนี้วันนี้
เนี่ย ขึ้นไป
วันนี้มาขึ้นอันนี้ให้ป้าดูหน่อยแล้ว
Nein.
นี่อันนี้
Ernst.
แอน
Angst haben.
โอ้ขี้กลัว
อ่าง
นี่นี่อันนี้ล่ะ
อันนี้นี่ไต่ได้เนี่ย
Nee, auch nicht. So schwer.
โอ
ขึ้นได้ลูก้เนี่ยขึ้นได้เนี่ย
ย วันนี้เอาวันนี้มาถือกล้องเลยป้าจะขึ้นเอง
ขึ้นได้
เอาขึ้นเอาแม่เออบอกว่าได้ได้คลิปนี้ให้แม่แม่ลองใหญ่แล้ว
แม่ขึ้นได้
ขึ้นไปแม่ แม่เอานุ่นแม่แม่นุ่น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 ไอเชือกเขียวๆนี่มาได้มาได้มาได้ นี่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 อันนี้แม่นี่นี่นี่ นู่นนู่นนู่นลิงตัวน้อยขึ้นตรงโน้นแล้วลิงตัวน้อย
ลิงไม่ขึ้นเหรอเนี่ย
เออเอานี่แม่อันนี้ได้ไหมวะ
ว่าแม่จะขึ้นตรงไหนเนี่ย
เออเออเอาเอาเอาอันที่มา <laughs> ยังไม่ทันได้ขึ้นเลยเซแล้วอ่ะ <laughs> เอาอันตรงกลางก่อนไหมแม่เออเออ เออนั่นนะนั่นนะเออ
แม่ขึ้นได้นะแม่นะ
เก่ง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 
เออ
เอาเดินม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 า ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ถ้ามาขาดก็แสดงว่าน้ำหนักเกิน
<laughs> มันไม่ขาดหรอก ถ้าขาดนะฟ้องร้องสตัดได้เลยนะ
จริงจริงเพราะว่านี่มันเขาทำหนามาก
เออเออเออ
พี่เขาทำหนามากเลยนะ
ดีเนาะ เออดี
อืม
แล้วอันใหญ่นี้ล่ะแม่ถึงไหม
แม่แม่ก็ความเตี้ยมันก็
<laughs>
อะไรนะ
ไปไปไหนแล้วหลานสาว เออ วันนี้ทราบไปไหนละ เออเห็นไหมมันได้ออกกำลังไง
ได้ออก
เนี่ยเห็นไหมอุ้ย แบบเสียงดังกึกเลยอะ เฮ้ยเนี่ยเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปยิมเสียตังค์
ใช่ออกกำลังกายนี่ได้เลยพี่เนี่ย
เรามานี่แหละ เออ
มีที่ออกกำลังกายให้เลยเนี่ยนะ
ใช่จริงเออเราไม่ไปยิมเรามาที่นี่เนาะ
อืม
เนี่ยช่วงเวลาเนี่ยบ่ายสองกว่าๆเนี่ยไม่มีเด็ก
เนี่ย
แต่หลังจากบ่ายสามไปแล้วเนี่ยตรงนี้จะเต็มเลยอะ
ไปไหนแล้วอ๋อนี่ อ๋ออยู่นู่น
โอ้แล้วก็ใหญ่นะนี่นู่นนู่นนู่น
วิ่งไป
แล้วไปไหนแล้วเนี่ยวันนี้ซ่า
เขาไม่คิดว่าหนูขึ้นได้นะเนี่ย
โอ้นู่นอยู่นู่นฮะ
รู้สึกเขาไม่คิดว่าหนูขึ้นได้เพราะอ้วนขนาดนี้
<laughs> ขึ้นได้ใช่ไหมขึ้นได้แล้วลงไม่ได้อะสิ
ขึ้นได้แล้วลงไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เราไปฝั่งนู้นดีกว่ามั้ย เดี๋ยวรถลูกรถ
เอาวันนี้ซ่าสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองมือลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Hey!
ไม่ต้องจับรถไป
เอาไป ไป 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 เออเกือบโดนหัวป้าเลยโอเค
โอ้ย ค่ะโอ
โอเคชื่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายชื่อ
Tschüssi, bye bye.